สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะปู้จะชวนมาทำเมนูนะคะ ปลานึ่งแบบอีสานกินกับแจ่วพริกสดนะคะ ซึ่งแจ่วพริกสดนะปู้จะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะขอให้ไปดูนะคะ ปลานึ่งสูตรสมุนไพรของเรานะคะ หอม อร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวรบกวนเลยนะคะ สูตรและวิธีการทำนะจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
กระพงผ่าผีเสื้อนะคะ แบบนี้นะคะ ล้างน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็เดี๋ยวปู้จะแช่ด้วยน้ำส้มสายชูใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะแช่นะคะ น้ำผสมน้ำส้มสายชูประมาณสัก พักทิ้งไว้นะคะ ประมาณสัก 3-4 นาทีค่ะ นี่นะคะเป็นสมุนไพรที่เราจะตำนะคะ แล้วก็เอาไปหมักกับตัวปลานะคะ ก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ พริกไทยผู้ใช้เป็นพริกไทยดำนะคะ ใครจะใช้เป็นพริกไทยสีชมพูพริกไทยขาวก็ได้นะคะ แต่พอดีปู้มีพริกไทยดำเนาะแล้วก็กระเทียมใช้ทั้งกระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมจีนค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ สัก1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีตัว ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ แล้วก็น้ำมันงาค่ะ น้ำมันงานี้ค่ะเป็นน้ำมันงา 100% นะคะ นำปลาใส่ซึ้งนะคะ รองด้วยใบตองนะคะ เดี๋ยวปู้จะโรยตัวปลาด้วยเกลือป่นค่ะ โรยแค่บางๆไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตักเครื่องเคล้านะคะ ที่เรา เป็นเครื่องหมักสมุนไพรนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปนึ่งนะ วางนะคะ วางบนตัวปลานะคะ ด้วยใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่ค่ะ วางไปแบบนี้ทั้งก้านทั้งใบเลยนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะช่วยเพิ่มความหอมนะคะ ให้กับปลาของเรามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็จัดการนำไปนึ่งนะคะ นึ่งสุกแล้วนะคะ ปู้ใช้เวลานึ่งประมาณ 25 นาทีนะคะ ก็หน้าตาออกมาแบบนี้หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกินกับผักนึ่ง มีซูกินี่นะคะ มีผักกาดขาว มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็ผักกวางตุ้งค่ะ รับประทานกับตัวแจ่วพริกสดนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ ขออวยพรให้ทุกๆคนนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ